ไม่ได้ยินแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บอีกแล้ว ขอขาตั้งลงก่อน โอเค เท่าไหร่นะ
305 บาทครับ
305 บาท ไม่ใช่กับกระเป๋า เอาโทรศัพท์ฉันให้เขาทำไม ไอไม่ต้องลงนะ
ใส่แค่กลิ่นกับตัว
200 กิโลกับ น้ำหนักของเพื่อนไม่เป็นไร
ครับ
เราไหว
209 ครับเดี๋ยวนะ
อ้าวไม่มีถุงไหมคะ มันเป็นที่มันเป็นขวดสีชมพูอะค่ะ ที่เป็นขวดแก้ว
ครับผม
อ้าว มันไม่มีไซส์เหรอ
อ๋อลูกค้ารับเป็นไซส์ไหน
<laughs> เธอไม่ต้องขยับนะ
อยู่นิ่งๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ช่วยด้วยบอกให้ใหญ่แล้วไงได้แก้วใหญ่อ่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้า Caffeine overdose ใช้ใจฉันลงก่อนเนาะ
ไม่ก็
ขอดูว่า
ขึ้นยังไง นี่เขาต้องมีเทคนิคนะ มันต้องก้าวกว้างขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ปุ๊บชนปั๊บไปได้แล้ว
ไม่ได้ละ
อ่า ยังไงก็
บาย ไอจับไหล่ได้นะแองตัวใหญ่เวอร์บิดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ นี่ เราก็มากับ
ฮะ
<laughs>
กำลังบอกโฟกัสโฟกัสโฟกัสคุณป้าหน้าอย่าหลุดค่ะมาแล้วค่ะ ว่าไงคะ
ใครเอ่ยใช่เดี๋ยวเราจะพาไปขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่าจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้พาขับรถยนต์นะ
เก่งกิเดสกะ
พา เราพาไปตากแดดนะเพราะ
ถ้าไปตากแดด
ซ้อมไปออกทริปกัน
ออกทริปด้วย
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน
ได้
เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไป ลองขี่เนาะลองนั่งก่อนใช่
ลองรถ ลองนะอย่าลองขี่ขี่ไม่เป็นค่ะหญิงแต่นั่งได้เนาะ
<laughs> โอเคได้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ไปแล้ว ไอ้จัง <laughs> เดี๋ยวเราพาเพื่อนเราไป สั่งสตาร์บัคก่อน biker สาว biker สาว วันนี้เรามาแนะนำ หนึ่งคนที่อยู่ในช่องเรา นั่นก็คือไอ้จังนั่นเองแทเดน ไปเลยเราเซ่งเลย อุ้ยสวยสวยรถสวย อ่ะ ฮัลโหลไอ้ bye bye หน่อย bye bye ลงไปเลยแรง โอ้เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ เหมือนละอองละอองมา เดี๋ยวขอนำไปก่อนนะฮะ เหมือนจะฝนจะตกเลยละอองมาแล้ว สวัสดีไม่ใช่ปีใหม่ เลยปีใหม่มาแล้ว สวัสดีชาวโลกนะ โอ้ แล้วเราจะ ละอะไรนะ อะไรนะ มอเตอร์ไซค์ก็ซิ่งมากเลยครับผมเราก็ค่อยๆไปนะครับนี่เราจะถึงสวนสาธารณะแล้ว เอาจะไปไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันถามว่าคนซ้อนรู้ไหมว่าจะไปไหนคนซ้อนก็น่าจะไม่รู้คนซ้อนน่าจะแบบว่าไปไหนก็ไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย จริงเดี๋ยวจะบอกไอว่าแบบไอจับไหล่ได้นะ ไอจับไหล่ได้นะ ไอจับไหล่เราได้เผื่อตรงนี้ไอเมื่อยใช่ใช่จับไหล่ได้ เพราะว่าเผื่อมันจะได้ไม่เมื่อยไงเพราะว่าถ้าก้มเดี๋ยวกลัวจะเมื่อยไง
ไปอ่ะ มันจะดัน
อ๋อ โอเคโอเคกลัวดันกลัวดัน เราเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจ ให้พี่เขาไปก่อนให้พี่เขาไปก่อน ก็พาเพื่อนมาชมวิวนะ ถามว่ามาชมวิวอะไรเพื่อนก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แล้วเพื่อนบอกคุยอะไรนะไม่ได้ยินเลย เพื่อนบอกอะไรนะ ไม่ได้ยินเลยเราน่าจะต้องตรงซ้ายไปเลยมั้ง จำไม่ผิด โหเหมือนได้ยินเสียงแบบ ท่อของรถตัวเอง ไปวิกตอรี่ไงไอไปไม่ใช่ไปพูดผิดไปอีสตาร์บัคนั้นตรงไปใช่ไหมเราไปกับรถใช่ไหมตรงไปเลี้ยวซ้ายใช่ไหม โค้งซ้าย <laughs> บายบาย คนข้างหลังคนข้างหลังคืออะไรโยกย้ายโยกย้าย เราจะไปสั่ง อะไรกิน เราต้องสดชื่นสดชื่นนะคะเพราะว่า เราจะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยได้รู้สึกเหมือนละอองฝนหรือว่าชิคแบบคิดไปเองว่าน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องเช็คลมยางอีกรอบหนึ่ง มันก็39 40นะ โอ้ยแมลงเข้าตาเดี๋ยวต้องปิดชิวก่อน แมลงเข้าตา โอ้ยดีนะปิดชิวแมลงตัวใหญ่เวอร์บินผ่านกระจกไปโอ้ตอนนี้ก็คือเหมือนแมลงอยู่ในตาเลยอะเดี๋ยวค่อยไปถอดถุงมือ เพื่อนบอกรีบๆไปโอเคจะพยายามรีบๆไป มันรีบไม่ได้มันต้องค่อยๆไปเราแบบว่า เรากลัวไอกลัวเราก็แบบ ช้อนท้าย ว้าวมาแต่งสีดำเปิดประทุน มาแต่งสีดำเปิดประทุนสุดยอดเลยสวยเวอร์ เอาจะถึงแล้วถึงพาซิโอแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สั่งที่พาซิโอ เราจะไปสั่งอีกที่หนึ่ง เราไม่สั่งที่พาซิโอนะคะเราจะไปสั่งอีกที่หนึ่ง ขออนุญาตแซงไปก่อน โอ้แต่รถแบบว่าไอ้นี่เยอะนะรถ เข้าพาซิโอเยอะได้ยินเสียงแบบอีดแอดอีดแอดไม่รู้เสียงอะไร เราก็ ต้องไปกลับรถใต้สะพาน นะคะ พี่ลืมปิดไฟเลี้ยวอะบอกเขายังไงดีหรือว่าเขาเลี้ยวข้างหน้าเขาน่าจะลืมปิดไฟเลี้ยวเขาน่าจะไม่ได้ลืม เราไปตรงข้ามพาซิโอ โอ้รถเยอะรถเยอะรถเยอะต้องชะลอต้องชะลอ รถเยอะเวอร์ ญาตินะคะ ตรงนี้จะแบบ จอแจอยู่แล้วอุ๊ยแต่เปิดกระจกไม่ได้เพราะว่า มันแรงเยอะมาก รถเลี้ยว พุทธมณฑลนครปฐมจะไปไหน นั่นน่ะสิเราจะไปไหนล่ะ ไอบอกจะพากูไปไหนเนี่ย ร้อนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพาไอไปกินน้ำแบบชิลๆก่อน กลัวไอจะร้อน เราต้องไปด้านขวามือ เพราะว่ามันมีน้ำ ซ้ายสุดไม่ได้ เราจะเลี้ยวนะคะเราจะเลี้ยวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณเขาก่อน เราจะเลี้ยว เราจะถึงพาซิโอแล้ว อ๋อเราจะไปปั๊มเชลแล้ว อายคือนิ่งมากอายบอกเปล่าไม่ได้ยินอะไรเลยจะให้คุยอะไรต้องตะโกนคุยกันน่ะ อายบอกจะให้ฉันพูดอะไรเพราะ ไม่ได้ยิน เน่ ทำความเร็วได้นิดหน่อย ทำความเร็วได้เล็กน้อยจริงๆ จะเลยไหมเนี่ยไม่น่าจะเลยนะ โอ้ตกหลุมอีกแล้วอายขอโทษ ขอโทษที่ตกหลุมค่ะขออนุญาตแซงนะคะ โอ้ เริ่ม เราเริ่มเกือบลืมไปแล้ว ว่าฉันเคยรักเธอมาก่อนเอ้ยอยู่ๆร้องเพลงนี้เกือบลืมไปแล้วตอนนี้ก็ไม่ลืมว่าสตาร์บัคมันอยู่ไหนนะ ลืมหรอกลืมได้ไง <laughs> เราแบบว่าอายบอกพองอายบอกพงกหัวแล้วนะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก โอ้โอ้โอ้จะถึงแล้วจะถึงแล้วเราเห็นป้ายแล้วเนี่ยชิคอะไม่ดูฝั่งซ้ายนะชิคจะดูฝั่งขวาหนูนะดูอ๋อเห็น M ก็คือนี่แหละจะถึงแล้ว โอ้แก้ว เหยียบแก้วอ่ะยางเป็นไรปะเนี่ย อึบโอเค มาวนตามกันมา เลี้ยวเลี้ยวตามแต่ว่าฉันตามไม่ทัน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเติมน้ำมันเหรอ ไปสั่งสตาร์บัคก่อนนะไป สั่งสตาร์บัคก่อน อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> เขาจะเข้าสตาร์บัคหรือเปล่าดิฉันพุ่งมาก่อนแล้ว ชึบชึบโอเค ไอไม่ต้องลงนะ เดี๋ยวคุยกับไอก่อน ไอเปิดกระจกไอไม่ต้องลงเอาอะไรปะ
เออ
เอาอะไรอ่ะเอาอะไรไหม
ไพโคบูหอมสุวรรณ pineapple
หอมสุวรรณมาวันพรุ่งนี้ครับขอโทษด้วยนะครับ
หอมชวนมาวันพรุ่งนี้
แอล
เอา pink lemonade ค่ะที่มันเป็นที่มันเป็นขวดสีชมพูอะค่ะ ที่เป็นขวดแก้ว
ครับผม ได้ครับ
โอเค
เอา
ใส่เป็นใส่แก้วหรือเป็นรับเป็นขวดเลยฮะ
รับเป็นขวดเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับรับรายการอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
อะไรนะ
ไอซ์ cold brew ที่มันจะมีโฟมวานิลาด้วยอะค่ะ
ขยับก่อน
เป็นวานิลา cold brew นะครับเป็นวานิลา sweet cream cold brew
ใช่แต่ว่า no syrup เลยค่ะใส่แค่กลิ่นก็พอ
ใส่แค่กลิ่นกับตัว sweet cream นะ
200 กว่าโลกับ น้ำหนักของเพื่อนไม่เป็นไร
ครับ
เราไหว
สองรายการครับเดี๋ยวรับอาหารไปได้เลยครับ
ไม่ถามไซส์เหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้ถามไซส์เราเหรอ
อ้าวมันไม่มีไซส์เหรอ
อ๋อลูกค้ารับเป็นไซส์ไหน
อะไรก็ได้ค่ะ
เป็นไซส์กลางใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมสองไซส์กลางครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ เออเลย
เธอเลยไม่ได้ถามไซส์ หมายถึง
กินเป๊ปซี่
ไซส์คนหรือว่าไซส์คนขับหรือว่าไซส์กาแฟ
แรงนะไซส์แบบแก้วอย่างนี้หรอ
โอเค
ครับทั้งหมด305 บาท
ไม่ได้ยินแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บอีกแล้วขอขาตั้งลงก่อนโอเคอะ เท่าไหร่นะ
305 บาทครับ
305 บาท
เอานี้ใส่ก่อนนะ
ไอ้นี่เธอเปิดหน่อยกระเป๋าเล็ก เอา บัตรสตาร์ปะ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ กระเป๋า เอาโทรศัพท์ฉันให้เขาทำไม
ก็คือจำนำไปเลยค่ะ ฝากขายให้ด้วยค่ะที่เหลือขอ หอมส่วนมาวันอื่นเย้ ไม่รู้เป็นเมนูอะไรด้วยนะ ถ้าแขกก็อยากสั่ง เกือบแล้วเกือบได้กินไซส์ใหญ่แล้ว
ครับขาดอีก220 บาทครับเติมเพิ่มเท่าไหร่ดีครับ
เติมเพิ่มเหรอเดี๋ยวนะเติมเพิ่ม2 3 500ก็ได้ค่ะ
เติมเพิ่ม500เป็นสแกนจ่ายหรือบัตรเครดิตครับ
เป็นสแกนจ่ายค่ะเธอสแกนไปก่อนฉันถือยาก
ไง
เดี๋ยวฉันเอาให้
ก็ให้จ่ายตั้งแต่ตอนแรกก็จบหญิง มันหลายขั้นตอน
ก็เราไม่รู้ก็เราคิดว่าบัตรเรามีตังไง ขอโทษได้ไหมล่ะคนละครึ่งได้ไหม
ให้อภัยก็ได้
พี่คันหลังเขาบอกสองคันนี้มันวุ่นวายกันจังวะขอโทษค่ะ
ข้างหลังก็คือโดนบีบแต่แล้วนะ เรียบร้อยค่ะ
เธอเหลือโคบูใช่ไหมเธอเอาไอเนี่ยฉันอะเข้าในกระเป๋าฉันเลยอันใหญ่อะไอแก้วเนี้ย
ได้เข้ากระเป๋าได้ใช่ไหม
ได้
เพราะว่ามันก็เข้ากางเกงฉันได้เหมือนกัน
เธอเอาใส่ไปในกระเป๋าฉันเลย ใส่ได้ไหม
ได้สบายมาก
โอเค
ขนตาฉันหลุดหรือไม่จะหลุด
ไม่โหลด
เราวานิลาสวีทครีม
หรือไม่ จะหลุดหรือเปล่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไกลไปสินะเดี๋ยวขยับก่อน
ได้
โอเค ใส่เกียร์ว่างก่อนเอาไปเกียร์2แล้วค่ะ พี่คันหลังใจเย็นๆก่อนนะเธอไม่ต้องขยับนะ
อยู่นิ่งๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ช่วยด้วยบอกเลย
แรงมาก
ไม่ขี่รถไปแล้วรับผิดชอบไม่ได้ค่ะ
เอาขาตั้งลงง่ายสุด เมื่อยปะ เธอสั่งโคบูเหรอ
กาแฟ
กินตอนนี้เนี่ยนะ
เกือบได้แก้วใหญ่แล้วไงได้แก้วใหญ่อ่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้า คาเฟอีน overdose
อ้าวไม่มีถุงไหมคะ
โห ต้องถึงนะให้ไปยังไม่ถูกเหรอ
เขาเข้าใจว่าเราทานเลย
อ๋อ
โอเค
ทำไงอ่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
จะให้ทานเลยเหรอ
เขาให้แก้วเลย กินได้เลย จอดก่อนได้ป่ะล่ะ เดี๋ยวเราขาตั้งลงก่อนนะ
เออแล้วเธอไม่สั่ง
โอเคอะไรนะ
ฉันนึกว่าเธอจะสั่งของเธอมากินด้วย
นี่ไง
อ๋อ อืม
หรือเธอจะเข้าไปกินในร้าน
เธอต้องให้ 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 ใช้ใจฉันลงก่อนเนาะ
ไม่ก็
ดูเวลาก็มันแบบ ปุ้ง
เอาเวลาขึ้นยังไง
นี่นะ
เวลาเธอขึ้นเธอขึ้นยังไง ไอคนมันขายาวอะนะ ลงล่ะแล้วเวลาลง นี่เขาต้องมีเทคนิคนะ มันต้องก้าวกว้างขนาดนั้นเลยใช่ปะ มันต้องก้าวกว้าง
ลงทางมันไม่ได้ไงเนี่ยเห็นไหมถ้าแคบปุ๊บชนปั๊บไปได้แล้ว
<laughs> ไม่ได้ละ
อ่า ยังไงก็คือไม่ต้องรับผิดชอบรถคันนี้แน่นอน ป้องทะเบียนหลุด
รับผิดชอบตัวเอง
เงินเดือน
<laughs> โอเคเดี๋ยวกลับละ เฮ้ยเดี๋ยวเอาพิงค์เลมอนเนดออกก่อน
ทำไม
แล้วเราขยับรถก่อน แบบหนึ่ง ไปตรงข้างหน้าก่อน ชึบ <laughs> ตรงนี้มัน <coughs> ต้องขยับไปก่อน ชึบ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  อายบอกว่าไม่ช่วยด้วยนะ เพื่อนบอกมันทำเองเลย <laughs> ใครขึ้นก่อน ขอยูขึ้นก่อนละ อ่ะ เธอขึ้นไงโอ้ก้าวขึ้นอย่างนี้เหรอ อึ๊บโอเค โอเค พร้อมเดินทาง รถเยอะ ให้รถแต่ละคันไปก่อน ไปเลยค่ะพี่ ไปกันเลย หนูรออยู่ทำไมมันไปหลายคันจังอะ ไปเลยค่ะพี่ อ้าว ชึบชึบโอเค ไป เทียบข้างเลยเทียบข้าง ต้องปิดกระจก ต้องปิดชิว ปิดกระจก ขออนุญาตแซงก่อนนะคะ เหมือนได้ยินเสียงรถตัวเองอะ อายมันดูล้านลามาก โบกมือบายบาย เห็นแบบว่าหน้าอายตอนสั่งก็คือเหงื่อท่วมแล้วก็เลยแบบเดี๋ยวรีบก่อน เพราะว่าเพื่อนน่าจะแบบ เหงื่อท่วมอะไรอย่างเงี้ย กระเป๋ายังอยู่ รอก่อนนะ รถเยอะเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้วเราก็ซิ่งเดี๋ยวเรากลับ บ้านก่อนนะคะเพราะว่าพามา <laughs> สั่งน้ำแล้วก็โอเคไปแล้วเดี๋ยวเราไปซิ่งต่อ หมายถึงว่าเดี๋ยวเรา ไปกินข้าวดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกัน โหรถเยอะอ่ะ รถเยอะเวอร์ ขออนุญาตค่ะ รถเยอะเวอร์ เราวิ่งซ้าย ซ้ายข้างหน้าก็คือ ติด เดี๋ยวแซงขวาก่อน ซ้ายข้างหน้ามีคนรถจอดแล้วก็ วิ่งนำแต่ก็คือเพื่อนเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไง เพื่อนเราน่าจะแบบอะไรครับเนี่ย เห็นเหงื่อแล้วอ่ะเขา สงสารอ่ะ รีบพาไปก่อน ชึบ ถ้าชิคมีแบบ มีเพื่อนมาแบบนั่งรถเนี้ยชิคก็จะขับไม่เร็ว ขับช้าเวอร์ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันเราก็เดินทางกันมาคือไม่พอไม่ได้คุยด้วยกันไง คืออายอ่ะยังไม่ได้เชื่อมบู ที่หมวกเขาชิคอีกอันใช่ไหมชิคก็อ่ะยังคุยอะไรไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวล็อตหน้าเดี๋ยวเชื่อมไว้ให้ดีกว่า ให้อายเชื่อม เบาะมันไม่นิ่มด้วยอะดิบางมันเพราะว่าเรา ไม่ได้ทำเหมือนแบบเบาะนั่งเหมือนเราไง เบาะไม่ได้นิ่มด้วย ตึงตึงตึง โอ้ ได้เวลากินข้าวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะจ๊ะ เดี๋ยวว่าจะพาไอไปออกทริปไปลุ้นอีกทีว่า <laughs> biker สาวอย่างพวกเรานะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปไกลมากก็ไม่ได้ อึ๊บเราต้องเปิดชิลแล้วหัวก็จะโขกกันบ่อยนะถ้าแบบว่าเราใส่หมวกอะ เย่